วันนี้ให้มาทำอะไร
วันนี้มากินเบียร์ครับ
สวัสดีครับเน่อยู่ผมโจเรียวเทคแล้ว วันนี้เราพามาดู super eco จากช่างต้อมและช่างเอิร์ธของเราครับหันไปดูหน้าเขา วันนี้จะตามหาแรงโม้ให้พี่ชายผม ใช่ไหม
เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
85 ตัว
ไม่แรงทำไมวะ
จูนไม่แรงโดน ตบ tuner
God given up from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles of the thoughts in the air, late nights, no sleep, yeah, trying to see my dreams manifest. Pass on ice, I was bad like Mike, now I'm good like Henderson, boy, we gon' be alright. I just double my price,
ยังไปได้อีก
I get love on sight, that's the only love I like.
ว้ายตายแล้วร้องเลย นี่นะนี่เหมือนไอ้จิ๋วลากไป13อ่ะ เรียบร้อยครับ เอาไปซ้อมก่อนเนาะ
ซ้อมเลยซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน E20 เครื่อง1,300
1,300ครับ1,300 overhaul
ทำอะไรทำนิดหน่อยเนาะ
นี่ก็มีแค่ชุดฝา
โอเค
ก็นี่คนทำ
นี่ก็เรียบร้อยฝากติดตามเชียร์ทีมพวกเราด้วยนะครับ
ก็ฝากไว้นะครับต้อมโจเอิร์ธ ชิบหาย
ไปแล้วจ้าบ๊ายบายแล้วฝากกดไลค์
บ๊ายบายครับ
YouTube ผมนะครับโจเรียเทคนะ Facebook โจเรียเทค System Tuner แล้วก็เดี๋ยวเพจพี่ต้อมแล้วก็ Facebook ของพี่เอิร์ธขึ้นไว้ให้นะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย หลังจากที่เราไปจน dyno กันนะครับ เจ้า BO น้อยของทีมงานพี่ต้อมและพี่เอิร์ธวันนี้เราก็ไปกันที่สนามพีระพัทยานะครับ เพื่อไปทำการ test และลองซ้อมดูว่ามี ข้อผิดพลาดหรืออะไรไหมต้องแก้ไขอะไรยังไง เพื่อเตรียมความพร้อมกับการแข่งขันนะครับก็เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปนะครับ ตากล้องเพิ่งตื่นนะครับหลับมาบนรถเพลินเลยนึกว่าจะนั่งไปด้วยกันกูนะ เดี๋ยวไปรอดูกันที่สนามนะครับ ไปดูกันเลย
Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room, I'ma set this pace. I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I shut this down. I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I shut this.
ไม่โคตรนะปีกนกมันไม่หลุดหรอก
ดีป่ะ
ผลประกอบการ
แก้ว
กอบกา
แจ๋ว
ใช้รอบเท่าไหร่
5,000
ทั้งวันขับรอบ 5,000
รอบแรก 4,000
รอบสอง
ก็เพิ่มมา 5,000 เวลาลงมา10 วิ10 วิ
รวมเวลารวมวันนี้อยู่เท่าไหร่
6 นาที 26 เดี๋ยวถ้ารอบ 6,000 ก็จะลงอีก10 วิ 7,000 ลงอีก10 วิ
พอแล้ว
SK
เดี๋ยวระเบิด เอ้ยยังไงวันนี้พอใจปะ
ก็พอใจอยู่
ยังไง
ดี
ลื่นปื๊ด
พรุ่งนี้ก็ดีกว่าเดิมอ่ะ
ดีกว่าเดิมแน่นอน
แต่ตอนนี้รออะไร
รอปีกนก
ปีกนกงอ
เป็นไรเกิดอะไรขึ้น
เบรกแดก
เด็กแดกปีกนกไงโคตร
เออเรียบร้อยโค้ดดิ
เรียบร้อยรออะไรครับเดี๋ยว ยังไงก็ฝากติดตามผลงานพวกผมเนี่ย3ตัวพวกผมเนี่ยตัวแสบเนี่ย
ไปแล้วจ้ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะขึ้นเหมือนเดิม Facebook พวกพี่ๆเอาไว้ให้นะครับ พี่ต้อม TST พี่เอิร์ธเซอร์วิสแล้วผมโจเรียวเทคนะครับ
ฝากอะไรมั่ง
Facebook โจเรียวเทค System Tuner YouTube โจเรียวเทคกดไลค์กดแชร์
จูนเป็นไง
กดเยอะๆโดนตบเลยครับ
จูนเนอร์จูนไม่แรงต้องทำไง
ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย